สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับทอมพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนวัดถั่วทองจังหวัดปทุมธานีครับทอมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับน้องๆกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นน้องๆที่มีจิตอาสา ช่วยการดูแลรักษาแหล่งน้ำที่พวกเขารัก ด้วยการทำน้ำ EM เพื่อช่วยในการบำบัดน้ำเสียครับ และตอนนี้นะครับทอมก็มายืนอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คืออาจารย์เกษราครับซึ่งเป็นอาจารย์จากโรงเรียนวัดถั่วทองนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นถามเลยแล้วกันนะฮะเรื่องราวของน้ำ EM หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าน้ำ EM คืออะไร และข้อดีของมันช่วยอะไรบ้างครับ
ก็ข้อดีของน้ำ EM ก็คือว่าเราจะใช้น้ำ EM ช่วยในการ ปรับสภาพน้ำที่เน่าเสีย
ครับ
ต่างๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วประโยชน์ของเขามีมากมายเลยนะคะ
ก็เรียกว่าเอามาช่วยในโรงเรียนของเราได้ด้วย
ใช่ แล้วก็ลงไปถึงชุมชนด้วย
และ งั้นตอนนี้ทอมว่าเราไปดูน้องๆที่ร่วมกันทำน้ำ EM กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามทอมกับอาจารย์เลยครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กับน้องๆนะครับเรามาดูดีกว่าว่าขั้นตอนการทำน้ำ EM เป็นยังไงกันบ้างนะอาจารย์นะเริ่มจากวัตถุดิบก่อนดีกว่าครับเริ่มจากอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ก็ ค่ะก็วัตถุดิบนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเศษผักผลไม้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะ กากน้ำตาลแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำสะอาด
ครับ
3 อย่างนี้นะคะ เราจะเคล้าเข้าด้วยกัน
หลังจากนั้นพอได้แบบนี้ทำไงต่อครับอาจารย์
ก็เอาเศษผลไม้เนี่ยนะคะ เทลงในถังค่ะ
เทลงไปเลย
ตามด้วยกากน้ำตาล แล้วก็เทน้ำสะอาดลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไม้พายคนให้เข้ากัน
นะครับ
เก็บไว้ 3 เดือนก็เปิดออกมาใช้งานได้เลย
ยอดเลยครับเราก็ได้น้ำ EM มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไงต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราขอบคุณครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
เอาล่ะพวกเราขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพร้อมๆกันแล้วขอบคุณการประปานครหลวงเย้
ช่วงคิดดีๆ สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน